กอเอ๋ย
กอไก่
ขอไข่
ในร้าว
ขอขวด
ของเรา
คอควาย
เข้านา
คอคน
ขึงขัง
คอระฆัง
ข้างขวา
งองู
ใจกล้า
จอจาน
ใช้ดี
ชอชิง
ตีดัง
ชอช้าง
วิ่งหนี
ซอโซ่
ร่ำพี
ชอกระเชอ
คู่กัน
ยอหญิง
โสภา
ชอชดา
สวมพัน
ตอประตัก
หุนหัน
ทอฐาน
เข้ามาลอง
ทอมนโท
หน้าขาว
ทอพุทธเท่า
ไม่มอง
เดินย่อง
<laughs>
นอนเนน
เดินย่อง
ไม่มอง ดอเด็ก
ต้องนิยม
ต้องนิมนต์ต่อเต่า
หลังตุง
ทอถุง
แบกขน
ทอทหาร
อดทน
ทอธง
คนนิยม
นอหนูนอหนู
ขวักไขว่
ควายบอใบไม้
ทับถม
ปอปลา
ตากลม
พอพึ่ง
ทำรัง
ฝอฝา
ทนทาน
พอพาน
วางตั้ง
ฟอฟัน
สะอาดจัง
พอสำเภา
กลางใบ
มอม้า
คึกคัก
ยอยักษ์
เขี้ยวใหญ่
รอเรือ
พายไป
ลอลิง
ไต่ลาว
วอแหวน
โรงยา
สอสารา
เงียบเหงาอะไร
สอฤาษี
หนวดยาว
สอเสือ
ดาวคะนอง
โหสุดยอดหอหีบ
ใส่ผ้า
ลอจุฬา
ท่าพยอง
ออ่าง
เนืองนอง
ฮอนกฮูก
ตาโต